การเตรียมตัวเพื่อเข้ารับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เป็นการสอดกล้องที่มีลักษณะเป็นท่อยาวขนาดเล็กยืดหยุ่นได้ เข้าทางทวารหนักเพื่อดูลำไส้ใหญ่ทั้งหมดและลำไส้เล็กส่วนปลาย วัตถุประสงค์ในการส่องกล้อง ได้แก่ 1. เพื่อตรวจหาความผิดปกติในลำไส้ เช่น ติ่งเนื้อ แผล หรือมะเร็ง 2. เพื่อตรวจเมื่อมีอาการผิดปกติ เช่น ถ่ายเป็นเลือด ท้องเสียหรือท้องผูกเรื้อรัง 3. เพื่อตรวจคัดกรองในผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป หรือมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ในครอบครัว 4. เพื่อติดตามผลการรักษาหลังผ่าตัด ความสำคัญของการเตรียมลำไส้ หากเตรียมลำไส้ไม่สะอาดเพียงพอ อาจบดบังการมองเห็น ส่งผลให้ตรวจไม่พบรอยโรค เสี่ยงต่อการทะลุของลำไส้ ทำให้พลาดการวินิจฉัย อาจต้องเลื่อนการตรวจใหม่ ซึ่งเพิ่มภาระค่าใช้จ่าย การเตรียมลำไส้ก่อนการส่องกล้อง การรับประทานอาหาร 2-3 วันก่อนตรวจ รับประทานอาหารกากใยน้อย อาหารอ่อน ย่อยง่าย เช่น เนื้อปลา ไข่ โจ๊ก ข้าวต้ม ข้าวสวย 1 วันก่อนตรวจ รับประทานอาหารเหลว เช่น ไวตามิ้ลค์ น้ำเต้าหู้ น้ำหวาน การรับประทานยาระบาย รับประทานยาระบายให้ตรงตามจำนวนและเวลาที่กำหนด ให้แบ่งยาระบายออกเป็น 2 ครั้ง และดื่มน้ำตามอย่างน้อย 1 ลิตร ในระหว่างการเตรียมลำไส้ ผู้ป่วยจะสูญเสียน้ำและเกลือแร่จากการถ่าย แนะนำให้ดื่มน้ำและสารละลายเกลือแร่ให้เพียงพอ อาหารที่ควรงดรับประทาน อาหารที่มีสีแดง สีม่วง เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ งดอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักและผลไม้ทุกชนิด ยาที่ควรงดรับประทาน งดยาต้านการแข็งตัวของเลือดทุกชนิด เช่น พลาวิก แอสไพริน วาฟาริน อาการไม่พึงประสงค์ขณะเตรียมลำไส้และการจัดการอาการ ท้องอืดปวดท้อง ให้จิบน้ำอุ่นหรือน้ำขิงอุ่นช้าๆ เลี่ยงการดื่มยาระบายเร็วเกินไป อาการคลื่นไส้อาเจียน เดินเบาๆเพื่อให้ลำไส้ขยับตัวดีขึ้น หรือใช้ผ้าอุ่นประคบท้องเบาๆ อาการเวียนศีรษะอ่อนเพลีย พักผ่อนให้เพียงพอ นั่งหรือนอนพัก การประเมินความสะอาดของลำไส้จากอุจจาระ รูปที่ 1 มีตะกอนและกากมาก แพทย์อาจมองไม่เห็นต้องยกเลิกการส่องกล้อง รูปที่ 2 มีตะกอนและกากน้อย รูปที่ 3 มีตะกอนเล็กน้อยแต่ไม่มีกาก แพทย์สามารถส่องกล้องได้ แต่อาจต้องฉีดน้ำล้างมากขึ้น ส่งผลทำให้อาจจะมีอาการปวดท้องและท้องอืดได้ รูปที่ 4 เป็นน้ำใสไม่มีตะกอน เห็นชัดเจน ทำง่ายใช้เวลาน้อย ขั้นตอนการเข้ารับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 1. งดน้ำงดอาหารทุกประเภทก่อนการตรวจอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง 2. ยื่นบัตรนัดตรวจที่ห้องตรวจศัลยกรรมห้องเบอร์ 4-5 อาคาร 50 พรรษา ชั้น 3 เวลา 08.00 น. ถ้ามีสิทธิบัตรต่างๆ โปรดแสดงบัตรต่อเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง นำเอกสารที่ได้จากห้องตรวจศัลยกรรม ยื่นที่ห้องผ่าตัดส่องกล้องระบบทางเดินอาหารตึกพยาธิชั้น 3 เมื่อท่านมาถึงห้องผ่าตัดส่องกล้อง ตึกพยาธิชั้น 3 ให้ท่านติดต่อยื่นเอกสารที่เคาน์เตอร์พยาบาล เจ้าหน้าที่จะเรียกชื่อ ซักประวัติ และให้ลงชื่อยินยอมเข้ารับการส่องกล้อง หลังลงชื่อ ท่านจะได้รับการเปลี่ยนชุดสำหรับการส่องกล้อง หลังจากเปลี่ยนชุด เจ้าหน้าที่จะพาท่านไปที่ห้องรอส่องกล้อง ระหว่างที่รอส่องกล้อง จะมีเจ้าหน้าที่ห้องส่องกล้องมาซักประวัติเพิ่มเติม และให้คำแนะนำ พร้อมได้รับการเปิดเส้นให้น้ำเกลือ เมื่อพร้อมจะมีเจ้าหน้าที่พาท่านเข้าห้องส่องกล้อง ท่านจะได้รับการติดอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพ จัดท่านอนตะแคงซ้าย และแพทย์จะทำการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ผ่านทางทวารหนัก ระหว่างส่องกล้อง ท่านจะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์ วิสัญญีแพทย์ และพยาบาลตลอดการส่องกล้อง หลังส่องกล้องเสร็จ ท่านจะได้รับการดูแลต่อที่ห้องพักฟื้นประมาณ 1 ชั่วโมง หากไม่มีอาการผิดปกติ ท่านสามารถกลับบ้านได้ ก่อนกลับบ้าน ท่านจะได้รับคำอธิบายผลการตรวจจากแพทย์ พร้อมรับบัตรนัดหมายครั้งต่อไป การปฏิบัติตัวภายหลังการส่องกล้อง อาหารหลังตรวจควรเริ่มด้วยอาหารอ่อน เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก หลีกเลี่ยงอาหารมัน เผ็ด และแอลกอฮอล์ ค่อยๆ ลุกเดินช้าๆ หลังรับประทานอาหารประมาณ 10-15 นาที ห้ามขับรถหรือใช้เครื่องยนต์ใน 24 ชั่วโมงหลังการตรวจ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดจากการส่องกล้อง ได้แก่ ท้องอืด ลำไส้ทะลุ ภาวะมีเลือดออกในลำไส้ อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ ได้แก่ อุจจาระมีเลือดปนมากกว่าปกติ ถ่ายเป็นเลือดสด ปวดท้อง หน้ามืด หมดสติ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ห้องผ่าตัดส่องกล้องระบบทางเดินอาหาร ตึกพยาธิชั้น 3 โทร 045 244 973 ต่อ 1476 1477 ขอบคุณค่ะ